วิธีการใช้งานนะคะ ตัวกล้องบันทึกหน้าของ HMS นะคะ ก็ตัวนี้จะมีตัวแอปพลิเคชันนะคะ HD DVR ให้เราแตะนะคะที่หน้าจอก็จะมีแถบของเมนูนะคะ เมนู แล้วก็ถ้าเราต้องการ format card ก็แตะคำว่า format accept นะคะ เป็นเครื่องหมายติ๊กถูก แล้วก็กด confirm ตัวนี้ก็คือรอจนครบ 100% นะคะ ตัวการ์ดเนี่ยก็จะทำการ format ค่าล้างข้อมูลทั้งหมดนะคะนี่ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเขาจะขึ้นว่า complete แล้วก็สังเกตว่าตัวนี้นะคะก็ยังอัดอยู่นะคะอัดบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าให้อยู่ แล้วก็ในส่วนของตัวแอปถ้าเราจะแบบขยายหรือปิดนะคะทำให้เขาเล็กลงแอปลงนี้ก็ทำได้นะคะ ส่วนการดูไฟล์ภาพย้อนหลังนะคะ เราสามารถเข้ามากด playback ค่ะไปที่ setting แล้วก็ playback ก็ด้านข้างเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวแถบไฟล์วิดีโอ เราก็สามารถดูไฟล์ย้อนหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ ย้อนกลับ แล้วก็ในส่วนของเมนูนะคะ ตัวนี้ก็จะกดมาที่ Home นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวย่อตัวแอปพลิเคชันนะคะ แตะเข้ามาตรงนี้ จะเป็น stop record นะคะ start record หรือว่าในการ setting ค่าต่างๆนะคะ เช่นตัว audio นะคะ จะเป็นเปิดก็ได้ ก็คือจะเป็นเสียงของเรานะคะ ปิดก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัว record time ก็คือ 1 minute นะคะ 1 นาทีเนี่ยก็คือจะครบ 1 คลิปแล้วก็ขึ้นคลิปใหม่ก็อันนี้ถ้าเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดออกนะคะ หรือว่ากดมาที่ Home Home ตัวนี้ก็ได้สำหรับการเคลียร์แอปพลิเคชันนะคะ ก็คือมาที่ตัวลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตัวถังขยะนะคะ ตัวแอปพลิเคชันตรงนี้ก็จะเป็นการปิดแอปอย่างเรียบร้อยนะคะ